รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้งานหนักอย่างไรไม่เคยท้อ เพียงแต่ขอศิษย์รักที่เติบใหญ่ มีวิชาความรู้ตลอดไป เพื่อไว้ใช้เลี้ยงชีพสำหรับตน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างยิ่ง กระผม นาย Chanoknan Pasuro ครูโรงเรียนบ้านบ่อหิน อำเภอธารโต จังหวัดยะลา ขอเสนอแบบสรุปผลการปฏิบัติงานของตนเอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ต่อท่านคณะกรรมการดังนี้ ผมเกิดวันที่ 31 มีนาคม 2531 บิดาชื่อนายธนู พสุโร มารดาชื่อนางอารยา พสุโร มีพี่น้อง 3 คนเป็นบุตรคนที่ 3 วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาการจัดการเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูจากสถาบันราชภัฏ ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายงานคุณสมบัติเบื้องต้น ตัวชี้วัดที่ 1 คุณสมบัติเบื้องต้นเชิงประจักษ์ เริ่มรับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านบ่อหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2556 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศ 1 รวมระยะเวลารับราชการ 3 ปี 4 เดือน ซึ่งไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยตลอดระยะเวลารับราชการครู ตัวชี้วัดที่ 2 การครองตน มีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ ขยันหมั่นเพียรและมีความรับผิดชอบ ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในการดำรงชีวิต โดยใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีเหตุผล มีคุณธรรมประจำใจ ปฏิบัติตนตามศีลห้า ตัวชี้วัดที่ 3 การครองคน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เป็นที่รักใคร่ของศิษย์และผู้ร่วมงาน โดยใช้หลักกัลยาณมิตร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ใช้หลักในการทำงานคนสำราญงานสำเร็จ โดยได้ร่วมกิจกรรมกับผู้ร่วมงานในโรงเรียน ร่วมกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกิจกรรมชุมชน ตัวชี้วัดที่ 4 การครองงาน รับผิดชอบมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนเกิดความสำเร็จ ไม่เคยขาดงาน ไม่เคยขาดราชการ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างสุดความสามารถ โดยปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้น ป.2 ถึง ป.6 วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี หน้าที่พลเมือง ระดับชั้น ป.3 กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมอบรมจริยธรรม กิจกรรมชุมนุมวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต รวม 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีชั่วโมงสอนตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด และมีหน้าที่พิเศษดังนี้ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายทะเบียนโรงเรียน เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์โรงเรียน มีผลงานประกอบการจัดการเรียนรู้ดังนี้ แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐานและบูรณาการสเต็มศึกษา วิชาวิทยาศาสตร์ มีผลงานด้านสื่อการสอนสามารถรับชมได้ที่ YouTube ช่อง Chanoknan Pasuro เช่น กิจกรรมสเต็มศึกษาเรื่องรถโภชนาการ มีความสำเร็จในการพัฒนาตามแผนพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ 5 มีผลงานที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 10 จากการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบ 3 ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2550 มาตรฐานการศึกษาก่อนประถมศึกษาอยู่ในระดับดีมาก และมีงานวิจัยที่สำเร็จและเผยแพร่แล้ว ซึ่งเป็นที่ประจักษ์คือ ผลการใช้ชุดกิจกรรมเรียนรู้สเต็มศึกษาเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ที่มีผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านบ่อหิน จังหวัดยะลา ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานวิจัยของครูภายใต้โครงการการพัฒนาสมรรถนะทางการวิจัยของครู สู่ครูมืออาชีพ ประจำปี 2558 และเผยแพร่ในเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่ และส่งผลงานวิจัยเข้าร่วมคัดสรรในการประชุมทางวิชาการของคุรุสภาประจำปี 2559 เรื่องการวิจัยนวัตกรรมการเรียนรู้และการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ 6 ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนเป็นที่ยอมรับในวิชาชีพและสังคม 1. ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐเอกชน 2 ปีย้อนหลัง 1. รับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ครูผู้นำด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน Thailand Innovative Teacher Leadership Award 2016 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2. ได้รับการคัดเลือกเป็นครูดีเด่นสเต็มศึกษาประจำจังหวัดยะลา ประจำปี 2558 และ 2559 และได้มีผลงานผ่านการพิจารณาคัดเลือกรอบที่ 1 จากคณะกรรมการในโครงการเชิดชูเกียรติ ครูดีเด่นสเต็มศึกษาแห่งประเทศไทย 3. ครูผู้สอนนักเรียนส่งผลงานเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับประถมศึกษาระดับชาติ ประจำปี 2558 และ 2559 4. ครูผู้จัดกิจกรรมต่อต้านการทุจริต ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่จัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการต่อต้านการทุจริต เนื่องในสัปดาห์ต่อต้านคอร์รัปชัน ประจำจังหวัดยะลา จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ 5. ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ มีผลการประเมิน NT ความสามารถด้านเหตุผลปีการศึกษา 2557 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ 2. ได้รับเชิญเป็นวิทยากร 1. วิทยากรอบรมพัฒนาครูตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้ระบบ DLIT 2. วิทยากรโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-NET ติวเข้มวิทยาศาสตร์เครือข่ายรวงข้าว 3. วิทยากรอบรมโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา 4. วิทยากรอบรมให้ความรู้เผยแพร่นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน 3. ได้รับเชิญคัดเลือกแสดงผลงานตนเองในระดับชาติ 1. นำเสนอผลงานวิจัยในการประชุมวิชาการระดับชาติศึกษาศาสตร์วิจัยครั้งที่ 1 ปี 2557 ณ โรงแรมหรรษา เจบี หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 2. เข้าร่วมประชุมวิชาการระดับชาติ การยกระดับคุณภาพการศึกษาวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ปี 2558 ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซ กรุงเทพมหานคร 3. เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิชาการระดับประเทศในงาน Partners in Learning Thailand Forum 2016 ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2559 ณ โรงแรมริเวอร์ไซด์ กรุงเทพมหานคร และได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูผู้นำด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ 4. มีงานเขียนแสดงผลงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตร 1. เขียนแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ 2. เป็นผู้รับผิดชอบงานพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา 3. สร้างนวัตกรรมที่เป็นเลิศเรื่องกระบวนการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ที่พัฒนาความสามารถด้านการใช้เหตุผลของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ได้ถูกนำเสนอและเผยแพร่โดยพิมพ์เล่มในหนังสือนวัตกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่ 4. สร้างกิจกรรมการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาจำนวน 12 กิจกรรม ซึ่งได้รวบรวมส่งสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สำหรับนวัตกรรมของผมมีชื่อว่าการเรียนการสอนแบบภควันตภาพเพื่อนักเรียนในศตวรรษที่ 21 ที่มาของนวัตกรรมนะครับ ผมเริ่มบรรจุรับราชการครูเมื่อปีพ.ศ. 2556 ที่โรงเรียนบ้านบ่อหินทำหน้าที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์ พบสภาพปัญหาก็คือนักเรียนชั้นป .3 มีผลสอบ NT ความสามารถด้านเหตุผล และนักเรียนชั้นป .6 มีผลสอบ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์นะครับต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จากการวิเคราะห์เป็นเพราะนักเรียนเบื่อหน่ายขาดแรงจูงใจ และไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียน ผมจึงคิดค้นวิธีการสอนวิทยาศาสตร์ โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนแบบภควันตภาพขึ้น 2 รูปแบบ คือภควันตภาพในห้องเรียน และภควันตภาพนอกห้องเรียน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งผลสอบ NT ความสามารถด้านเหตุผล และผลสอบ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียนชั้นป .3 และนักเรียนชั้นป .6 โรงเรียนบ้านบ่อหินนะครับ ส่วนวิธีการดำเนินการผมใช้ วงจรคุณภาพ PDCA ของดร.เดมมิงในการดำเนินงาน เริ่มต้นจากขั้น plan ผมได้กำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมาย และวิธีการดำเนินงานอย่างชัดเจนนะครับ ขั้น Do ผมได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ โดยบูรณาการการเรียนการสอนแบบภาควรรณภาพ วิชาวิทยาศาสตร์ ผมจะให้นักเรียนร้องเพลงรอเพื่อเป็นการกระตุ้นสมอง และบันทึกวิดีโอโดยตัดต่อโดยใช้โปรแกรม Movie Maker อัปโหลดบน YouTube เมื่อนักเรียนเห็นตัวเองในวิดีโอก็จะดีใจเกิดแรง drive ที่จะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ การสอนในบางคาบผมจะใช้สื่อการสอน DLIT เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน และได้ใช้แท็บเล็ตเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ซึ่งภายในก็จะมีสื่อการสอนที่น่าสนใจ นะครับ และเมื่อจบ แต่ละหน่วยผมจะให้นักเรียนทำชิ้นงานบูรณาการหลังเรียนโดยใช้ Microsoft Word หรือ Microsoft PowerPoint แทนการทำลงในกระดาษ A4 ลดการใช้ทรัพยากรแต่เป็นการเพิ่มสมรรถนะด้าน IT แก่นักเรียน ส่วนภาควันภาพนอกห้องเรียน ผมได้สร้างข้อสอบ NT ความสามารถด้านเหตุผล โดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint และบรรจุในแท็บเล็ตเพื่อที่จะให้นักเรียนนำไปทำในเวลาว่างและสามารถยืมแท็บเล็ตกลับไปเล่นในวันเสาร์อาทิตย์ได้ ส่วนชั้นป .6 นะครับภาคคุณภาพในห้องเรียน ผมได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเรียนการสอน โดยทำสื่อการสอนโดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน และในบางคาบผมได้จัดการสอนแบบเกม เช่นผมสร้างเกม The Money Drop บ่อหิน ซึ่งดัดแปลงมาจากรายการทางช่อง 7 โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ซึ่งคำถามแต่ละข้อจะนำมาจากข้อสอบเก่า O-NET และในการจัดการเรียนการสอน ผมได้บูรณาการ STEM ดังนั้นผมจึงให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ โดยการสืบค้นข้อมูล เช่นเข้า Google เข้า YouTube เพื่อหาข้อมูลจนสามารถสร้างนวัตกรรมของตนเองได้ และเมื่อเรียนจบ ผมจะให้นักเรียนทำ post-test ซึ่งผมสร้างขึ้นโดยใช้ PowerPoint และชิ้นงานที่นักเรียนทำเช่นหนังสือเล่มเล็ก ผมได้สอนให้นักเรียนนำมาทำเป็นอีบุ๊กเพื่อที่จะให้สามารถเก็บผลงานได้นานนะครับ ส่วนภาพวันภาพนอกห้องเรียนผมได้สร้าง Visual Classroom ใน Facebook ชื่อกลุ่มว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูซี เพราะนักเรียนที่โรงเรียนส่วนใหญ่เล่น Facebook โดยภายในประกอบด้วยความรู้วิทยาศาสตร์ ภาพการจัดการเรียนการสอนติวโอเน็ตวิทยาศาสตร์ โดยผมจะสร้างเนื้อหาโดยใช้โปรแกรม PowerPoint และเซฟเป็น Image ในช่วงเย็นของทุกวันผมจะเข้าไปโพสต์เนื้อหาก่อน และตามด้วยข้อสอบเก่าเพื่อให้นักเรียนเข้าไปตอบทุกเย็นครับและมีกิจกรรม One Day One Question ซึ่งผมสร้างโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel และผมยังมีช่อง YouTube ชื่อว่าช่อง Chanoknan Pasuro ซึ่งเป็นช่องทางในการเผยแพร่วิดีโอที่ผมสร้างขึ้น โดยใช้โปรแกรม Movie Maker ในการตัดต่อ ซึ่งภายในช่อง YouTube จะประกอบด้วยการจัดการเรียนการสอน คลิปการทดลองวิทยาศาสตร์ เพลงกระตุ้นสมอง กิจกรรมของนักเรียน การนำเสนองานของนักเรียน และผลงานของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้ามาชมได้ตลอดเวลา ซึ่งนักเรียนที่อยู่ในวิดีโอก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนอยากเข้ามาอยู่ในวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นเช็คผมได้ตรวจสอบประเมินผลการดำเนินงาน และสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน และจากการสังเกตพบว่านักเรียน enjoy learning มากครับ ขั้น action สรุปผลการดำเนินงานและวางแผนปรับปรุงแก้ไขงานในปีการศึกษาถัดไปนะครับ โดยผมได้ขยายผลสู่นักเรียนชั้นอื่นๆ โดยใช้เทคโนโลยีที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ สรุปจากการจัดการเรียนการสอนแบบภาควันภาพ ส่งผลให้นักเรียนชั้นป .3 มีผลการสอบ NT ความสามารถด้านเหตุผลปีการศึกษา 2557 เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 30.48 เป็นร้อยละ 50 ซึ่งสูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ และนักเรียนชั้นป .6 มีผลการสอบ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.61 ครับ
3. การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์คิดเป็นร้อยละ 100 และผ่านเกณฑ์การประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนชั้นป.3 มีคะแนน NT ความสามารถด้านเหตุผล ปีการศึกษา 2557 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ และนักเรียนชั้นป.6 มีผลสอบ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา 2558 เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.08 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงาน ชิ้นงาน ภาระงาน ผลการปฏิบัติงาน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกครั้ง จะมีการให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ 3 การเผยแพร่ผลงานนักเรียน นำเสนอหน้าชั้นเรียน นำเสนอในงานแสดงผลงาน การประกวดแข่งขัน เช่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และนำเสนอผ่านโซเชียลมีเดีย ได้แก่ กลุ่ม Facebook เรียนวิทยาศาสตร์กับครูซี Facebook Page Learning Science with Teacher C YouTube ช่อง Chanoknan Pasuro ตัวชี้วัดที่ 4 การได้รับรางวัลยกย่องเชิดชู นักเรียนส่งรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับประถมศึกษา ระดับชาติ นักวิทย์น้อยทรู ปี 2557 โครงงานประเภททดลองเรื่องชาไทยจากใบทุเรียนเทศ ปี 2558 โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่องสเปกโตรสโคปแฮนด์เมด ปี 2559 โครงงานประเภททดลองเรื่อง ยาดมจากหัวหอมแดงช่วยบรรเทาหวัด เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2558 เหรียญทองชนะเลิศ การร้องเพลงลูกทุ่งไทยส่งเสริมศีลธรรมหญิง กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติพ่อของแผ่นดิน 88 พรรษา เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2559 องค์ประกอบที่ 2 ผลการพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ 1 เป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับจากบุคคลอื่น ๆ ผมได้พัฒนาตนเองในด้านคุณธรรม จริยธรรม ผ่านการอบรมหลักสูตรโครงการสร้างเสริมศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาของคุรุสภา และเข้าร่วมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพ่อของแผ่นดิน 88 พรรษา ปฏิบัติตนตามศีลห้า มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม จากการประพฤติปฏิบัติตน ทำให้ผมผ่านการประเมินด้านคุณธรรม จริยธรรม ในการประเมินคัดเลือกเป็นครูดีเด่นสเต็มศึกษาประจำจังหวัดยะลา ประจำปี 2558 และ 2559 ตัวชี้วัดที่ 2 พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผมได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนาในโครงการกิจกรรมต่างๆ มากมาย และพัฒนาตนเองโดยการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนานักเรียน และขยายผลสู่สถานศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานผลงานที่เป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ 1 การนำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนาหรือการพัฒนาตนเองไปใช้ประโยชน์ จากความรู้ที่ผมได้รับการพัฒนา ได้นำความรู้ไปสร้างนวัตกรรมเรื่องการเรียนการสอนแบบภควันตภาพ เพื่อนักเรียนในศตวรรษที่ 21 เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิชาการระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ Thailand Innovative Teacher Leadership Award 2016 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และบริษัทไมโครซอฟท์ ประเทศไทย จำกัด และได้เผยแพร่นวัตกรรมให้แก่คณะครูในสังกัดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2559 ตัวชี้วัดที่ 2 การแก้ปัญหาการพัฒนาผู้เรียน เนื่องจากนักเรียนเบื่อหน่ายขาดแรงจูงใจในการเรียนทำให้ผลสัมฤทธิ์ต่ำ ผมจึงสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนวิทยาศาสตร์ โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาบูรณาการแบบภควันตภาพขึ้น ทั้งภควันตภาพในห้องเรียนและภควันตภาพนอกห้องเรียน ทำให้นักเรียนมีทักษะการเรียนและสร้างนวัตกรรมใหม่ได้ด้วยตนเอง นักเรียนได้รับการพัฒนากระบวนการคิด ให้เป็นคนที่มีความสามารถด้านการใช้เหตุผล และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมิน NT ความสามารถด้านเหตุผล ของนักเรียนชั้นป.3 ปีการศึกษา 2557 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ